มื้อนี้ก็พากันคิดอยากกินพันปลาแท้ว่าทุกคนก็เลยพอดีเลยว่าซื้อปลามาเมื่อวานนี้มื้อนี้แลก็เลยสิเฮ็ดพันกินแล้วก็สิเฮ็ดซุปไก่ใส่โยเกิร์ตให้เอด้านำแต่ว่าก่อนสิไปแต่งกินและขออนุญาตขายกระเป๋าก่อนทุกคน เอฟ ซี ทางอเมริกามีไผสนใจน้อง Chanel สีดำสายทองตัวนี้ไปไว้ในครอบครองบ่น้องถือว่าสภาพนางฟ้าเลยปล่อยออกในราคา สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ราคานี้บอกเลยว่าหาใส่บ่ได้อีกแล้วเพราะว่าสภาพนะก็คือนางฟ้าอีหลีทุกคนนะงามเป๊ะทุกบอนกระเป๋าเป็นของเอื้อยของแลเองอยู่อเมริกาถ้าท่านใดสนใจสามารถทัก inbox มาเบิ่งรูปเพิ่มเติมหรือว่ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อต่อไปแล้วก็สิมาเฮ็ดพันปลากินก่อนอื่นหมดแล้วก็สิเอาปลาสามตัวนี้มาล้างหรือว่ามาคั่วดีๆซะก่อนหลังจากนั้นแล้วก็สิหมักหรือว่าเอือบปลาด้วยกระเทียมเกลือแป้งนัวสำนั้นเลยเวลาเฮ็ดพันปลาแล้วจะบ่ค่อยเอือบหยังหลายเลยเพราะว่าเฮาเน้นรสชาติของแจ่วมันมันก็ขึ้นกับความสะดวกหรือว่าความมักของไผลาวหั่นแหละเนาะบางคนก็สิเอือบหลายๆอย่างหลังจากที่เอือบปลาแล้วแล้วแล้วก็สิเอาใส่พระธาตุแล้วก็ไปปิ้งใส่เตาอบเลยมีเตาไฟหรือว่าเตาถ่านเวลาสิปิ้งปลาก็ได้แต่ปิ้งใส่เตาอบนี่แหละทุกคนเอ้ยแต่ว่าปิ้งใส่เตาอบก็แซ่บคือกันหั่นแหละเนาะต่างแต่ว่ามันบ่หอมไฟหรือว่าบ่หอมถ่านและในระหว่างที่อบปลาไว้แล้วก็สิแวะมาเฮ็ดซุปโยเกิร์ตให้ดาก่อนที่จริงหันหมออยู่พี่บอกว่าห้ามกินโยเกิร์ตกับปลาผสมกันได้ทุกคนห้ามกินนำกันหันนะมันบ่ดีสุดซุปโยเกิร์ตนี่ก็แม่นเลยเฮ็ดสกัวไว้ซื่อๆถ้าว่าเอดาบ่กินปลาและก็สิเอาซุปนี่ให้เรากินซุปโยเกิร์ตก็คือเก่าที่แลเฮ็ดแต่ละเทื่อหั่นแหละส่วนผสมก็สิมีโยเกิร์ตไข่แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ตีๆใส่กันแล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึงและปกติแล้วแลจะมักใส่เส้นมักกะโรนีน้อยๆหั่นแต่ว่ามื้อนี้ของแลมันหมดและก็เลยใส่ข้าวแทนและแล้วก็แวะมาเบิ่งสองหนุ่มอันนี้ก็คือหมู่ของฟ้ามื้อนี้หันมีเตะบานหมู่ของฟ้าก็เลยมาลิ้นนำหรือว่ามาเบิ่งเตะบานบอกเลยว่าสองคนนะพากันมักเบิ่งเตะบานหรือว่าติดเตะบานแฮงโอ้และแลก็ลืมบอกทุกคนเลยตอนนี้ปู่ทวดกับย่าทวดขึ้นไปอยู่เทิงแล้วและมัวแต่ไปเบิ่งสองหนุ่มเขาของแลนะเกือบไหม้และก็เลยหิบเอาน้ำซุปที่ต้มไก่ไว้หั่นใส่ลงไปหลังจากนั้นก็เอาน้ำโยเกิร์ตที่ผสมไว้หั่นมาใส่แบบนี้แล้วก็ตีตีคนๆไปจากน้อยนึงก็ต้มไปจนข้าวมันสุกพู้นแหละและในระหว่างนี้แลก็สิเอาผักต่างๆนานาอย่างนี้มาล้างไว้ซึ่งว่าผักสำหรับพันปลามื้อนี้แลก็มีครบเลยทั้งผักสลัดผักหอมบัวใบผักหอมลาบอีหยังก็มีแล้วก็ผักซีก็มีป้าคักๆมื้อนี้ล้างผักล้างหยังแล้วก็มาล้างมักเล่นมักแตงไว้เฮ็ดพันปลาอยู่พี่แล้วก็จะใส่เท่าที่มีมีเท่าที่ใส่เครื่องพันก็มีหยังก็เอามาใส่เอามาพันกินแบบว่าสิให้มันมีครบทุกอย่างคือบ้านเฮามันก็ยากหั้นนะทุกคนและแล้วก็มีคนมาลักกินมักแตงแล้วนี่เบิ่งเบิ่งเอดาจะมักกินมักแตงแห้งทุกคนมักแท้มักว่านี่แหละถ้าเห็นมักแตงนางจะมานั่งเก็บกินเก็บกินแบบนี้เลยและผักของแรกก็เกียมพร้อมแล้วต่อไปก็สิมาเบิ่งซุปต่อหลังจากที่เม็ดข้าวมันสุกดีแล้วแล้วก็ใส่ตอนไก่ลงไปแล้วก็คนๆโคเลโคเลให้มันเข้ากันดีหลังจากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือหน่อยนึงและซุปตัวนี้หั่นก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเอาไปเฮ็ดตามและก็ดีใจหลายเลยข้างหม้อไว้ว่าสิลวกมีก็เลยคิดออกว่ามีแก่นตะเวนอยู่ในตู้ก็เลยเอามาให้สองหนุ่มเพิ่นแกะลิ้นเบิ่งแต่บานไปแล้วไปแล้วแล้วก็เสิร์ฟน้ำเป๊ปซี่ให้นำและหมู่นะเวลาเห็นแล้วถ่ายคลิปเท่ากับแบบนั่งสงบเสงี่ยมขนาดขั้นตอนแรกบ่ถ่ายคลิปพนะนอนปิ้นอยู่มาแล้วแล้วก็แวะมาลวกมีโตซึ่งว่ามื้อนี้หันแล้วบ่มีข้าวปุ้นแห้งแล้วก็เลยเอามีมาลวกใส่แทนมันก็ทดแทนกันได้หั่นแหละเนาะทุกคนมันก็แซ่บคือกันและแลจะมักๆเวลาลวกมีนะเพราะว่ามันลวกสบ สบายแป๊บเดียวสุก แตกต่างจากการลวกข้าวปุ้นเหลือเกิน หลังจากที่ลวกหมี่แล้วแล้ว แล้วก็สิเอามานอกใส่น้ำเย็นซะก่อน ไปแล้วแล้วก็สิจับกีบหรือว่าสิม้วนๆให้มันเป็นก้อนนั่นเอง อิดก็ว่าสิจับกีบคือข้าวปุ้น แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วว่าม้วนๆแนวนี้สบายก่อน และน่ะก็จับกีบหรือว่าม้วนเส้นหมี่เส้นข้าวปุ้นบ่เก่งนะทุกคน แถมเฮ็ดมื้อนี้นะเฮ็ดแบบฟ้าวๆได้อยากกินข้าวแฮงและเฮ็ดตอนดึกๆแล้ว และแล้วปลาของแลก็สุกต่อไปก็สิมาเฮ็ดน้ำแจ่วเลย มื้อนี้หันแลสิเฮ็ดน้ำแจ่วอ้าวหลาย และก็เลยสิใส่น้ำตาลลงไปอ้าวหลาย สิเจียวน้ำตาลซะก่อน และในคลิปแล้วนี้ที่แลเฮ็ดพันปลาหลายๆคนก็บอกว่าเอาไข่ต้มใส่น้ำมันจึงสิขุ่นดี มีมื้อนึงแลเฮ็ดแลก็เลยลองใส่ไข่ต้มเบิ่ง แบบว่าเฮ็ดลองๆเบิ่งหรือว่าทดสอบหั้นนะ สรุปแล้วฟ้าก็คือบ่มักปานใด แล้วก็เลยเฮ็ดสูตรเก่าเฮ็ดสไตล์เก่านี่แหละทุกคน เฮ็ดง่ายๆแบบนี้ หลังจากที่เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ต้มน้ำตาลแล้ว แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยแป้งนัวแล้วก็น้ำปลา หลังจากนั้นแล้วก็บีบมะนาวลงไปจักสองสามบิง เพราะว่าแจ่วอันนี้ก็สิมีรสชาติส้มหวานนัวหั้นนะเนาะ หลังจากที่บีบบักนาวแล้วแล้วแล้วก็ใส่หมากเผ็ดป่นลงไป และหมากเผ็ดป่นก็สิใส่อ้าวหลายๆหน่อยนึง เพราะว่าแลมักเผ็ดๆ ส่วนฟ้านั่นก็กินเผ็ดได้อยู่คันแม่นแจ่วตัวนี้ฮะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่หมากถั่วดินที่ตำไว้หั่นลงไปเลย แล้วก็คนคนโคเลโคเลให้มันเข้ากันดี ส่ำนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แหละแจ่วพันปลาที่แสนจะง่ายของแลแต่ว่าแซ่บหลาย และในที่สุดเมนูพันปลาของแลนะมันก็แล้วทุกคนเอ้ย อันกว่าจะแล้วนะก็บ่ธรรมดาเลย เมื่อยเติบ เบิ่งแล้วคือเมนูง่ายๆ แต่ว่าใช้เวลาเฮ็ดแท้ๆก็โดนอยู่ และบัดแล้วหมดแล้วแล้วก็สิหาข้าวกินเลย และเมื่อกี้แล้วก็เอิ้นถามหมู่ว่าสิกินข้าวนำบ่ มื้อนี้เฮ็ดพันปลากิน หมู่น่ะก็บอกว่าบ่บ่บ่กิน เพราะว่ามื้อนี้กินข้าวมาแล้ว และเอิ้นฟ้าก็บ่มาคือกัน เพราะว่าก็เจ้าเบิ่งเตะบานเด้ ฟ้าก็บอกว่ากินไปก่อนโลดเมียเพิ่นว่า แล้วก็เลยได้มานั่งกินกับเอดาสองคนนี่แหละ ส่วนเอดาก็ตามคาดเนาะ เอาปลาให้ก็บ่กินเลย เพราะว่าเบิ่งทรงแล้วนางคือสิบ่มักปลาตัวนี้เลย แล้วก็เลยต้องนั่งลุยคนเดียวไป ส่วนฟ้ากับผู้แลถ้าเตะบานหมดผู้แลเท้าจึงสิมา และในระหว่างที่แลนั่งกินข้าวฟ้าก็บอกว่าหัวหน้านะอยากมากินข้าวอยู่บ้าน แต่ว่าบ่แม่นอ้ายผู้เป็นหัวหน้าใหญ่หันเด้อ แบบเป็นหัวหน้าห้องหั้นนะ หรืออาจจะแม่นหัวหน้าแผนกอีหยังของเขาเจ้านี่แหละ ฟ้าก็บอกว่าเมียฮับให้เด้อ เราอยากกินของกินลาวหรือว่าของกินไทย แล้วก็เลยว้าวุ่นเลยบัดนี้ทุกคนบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูใดให้เพิ่นกิน สิได้ขอความช่วยเหลือจากทุกคนอีกแล้ว ขอคนละเมนูได้ทุกคน สิเฮ็ดเมนูใดดีให้หัวหน้าของฟ้า ต้องเป็นเมนูที่เขาเจ้ากินได้น้อยนึงเนาะ ทุกคนช่วยแลเด้อ คิดเมนูช่วยแลได้ว่าสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินดี และเวลากินพันปลาแต่ละเทื่อแลก็พยายามเฮ็ดคำน้อยๆละใด แต่ก็ยังใหญ่อยู่ทุกคนเอ้ย แต่ก็ย่าเนาะกินคำใหญ่ๆเอาจึงแซ่บจึงสะใจดี และแล้วแลก็เอิ้นฟ้าอีกแล้วบอกว่ามาละแม่มาละแม่ ฟ้าก็บอกว่าสิมาแล้วสิมาแล้วเตะบานกำลังหมด
เอด้าอย่าวนปะปาซะนะ ทรงผมจะ
อุ้ย
เนี่ย
โอ้ บ๊ายบาย
ไปผักไหม
อืมเดี๋ยวมัน
อยากเล่นเลย
แต่อยากดูพวกเรา อืม
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาพอ
ฮะ
อืม อ๋อ
อืม
มาเริ่มหมดทุกคน
มาเดินมาทุกคน กินอย่าง
นี่ก็ ก็ปัดปาก
<laughs>
บ่ฮู้ชื่อเมนูแท้ว่ะ
ลืม
พันปลา
อังปลาปลา
อยู่ลาวเขาเอิ้นพัน
พอแล้วอืมลูกก็ให้กินก็แซ่บฮะ
คิดดีเบิ่งก็กิน กินไปตัวนึงอ่ะยังบ่อิ่ม
ธรรมดา
กินหลายแท้เลยว่ะแซ่บที่กินอาหารตัวเอง
ใช่ให้เบาๆ
เอดากินไก่แท้ว่ะทั้งเอาลูกทั้งกิน พอแต่กินข้าวอิ่มแล้วก็เข้าการคือเก้าฟ้านะนั่นก็คือการลิ้นนำเอดานั่นเองสองคนเพิ่นจะพากันมักแห้งลิ้นเครื่องลิ้นตัวนี้หันเอดากับเวลาพ่อเพิ่นพาลิ้นก็ดีใจอย่างใหญ่เลยแหละเพิ่นหลังจากที่ลิ้นหน่อยนึงแล้วแล้วก็เอาซุปโยเกิร์ตที่เฮ็ดไว้หันนะมาป้อนเอดาเพราะว่าเราบ่กินปลาคือที่แลบอกหันแหละแล้วก็เลยเอาซุปมาป้อนเพราะว่าย่านางหิวและซุปเวลาเฮ็ดให้เอดาแล้วจะเฮ็ดเป็นขุ่นๆบ่ใส่น้ำหลายปานใดและเบิ่งเบิ่งเอดาถึกใจซุปตัวนี้แฮง